ซาบ เจเอเอส 39 กริพเพนเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ได้รับการออกแบบจากประเทศสวีเดนเพื่อตอบโจทย์ความต้องการด้านการป้องกันน่านฟ้าในยุคใหม่ ด้วยความสามารถที่ผสมผสานระหว่างความคล่องตัว ความเร็วเทคโนโลยีขั้นสูงและต้นทุนการใช้งานที่ประหยัดทำให้กริพเพนกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่หลายประเทศให้ความสนใจ รวมถึงประเทศไทยที่ได้นำแบบเครื่องนี้เข้าประจำการเพื่อต่อยอดขีดความสามารถของกองทัพอากาศให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น กริพเพนมีชื่อเสียงในด้านการควบคุมที่แม่นยำด้วยระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัล ซึ่งช่วยให้นักบินสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วในทุกระดับความสูง นอกจากนี้ตัวเครื่องยังถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ใช้เครื่องยนต์ที่ให้แรงขับสูง ทำความเร็วได้ดีและขึ้นลงได้บนรันเวย์สั้นซึ่งนับเป็นข้อได้เปรียบอย่างยิ่งสำหรับประเทศที่มีสนามบินหลายลักษณะและพื้นที่ปฏิบัติการที่แตกต่างกัน จุดเด่นอีกประการของกริพเพนคือระบบอาวุธที่ยืดหยุ่นและสามารถรองรับอาวุธหลายชนิดตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันน่านฟ้า การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินหรือการลาดตระเวนทางอากาศอีกทั้งยังมีระบบเรดาร์อเนกประสงค์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกลและติดตามหลายเป้าหมายพร้อมกัน ทำให้เครื่องบินลำนี้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพในสถานการณ์ที่ซับซ้อน เทคโนโลยีลิงก์ข้อมูลที่ติดตั้งในกริพเพนยังช่วยให้เครื่องบินสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยอื่นได้แบบเรียลไทม์ เพิ่มความคล่องตัวในการปฏิบัติการร่วม และเพิ่มอัตราความสำเร็จของภารกิจในทุกสภาวะ สำหรับประเทศไทยกริพเพนถูกนำมาประจำการเพื่อเสริมกำลังรบทางอากาศให้มีความทันสมัยและตอบ